นี่จะมารีวิวเป็นสไลม์สูตรนี้นะ สูตรนี้นะคะ ถ้าเกิดใครชอบหรือไม่ชอบก็อย่าคอมเมนต์เลยนะ ถ้าเกิดชอบนะคะ ก็คอมเมนต์ว่าชอบนะคะ เราก็จะได้ลงคลิปนี้สอนทำนะคะ มันยืดด้วยนะ มันฟูนะคะ มันฟูมากเลยนะคะ ฟูไม่เอ่ย ดึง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  มันฟูอยู่นะ นี่ โอ้ เพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้เองนะคะ ถ้าเราก็อัดคลิปไว้ด้วย ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าสูตรนี้นะคะ มันทำยังไง หรือว่าใช้เป็นอะไรนะคะ แต่ว่าทุกคนต้องมีแน่ๆเลยอะนะ ถ้าเกิดใครอยากได้นะคะ ก็คอมเมนต์ว่าชอบไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลงคลิปให้นะคะ นี่นี่นี่ โอเค สำหรับวันนี้ก็ไปมาแค่นี้แหละ มาถามเฉยๆนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe นะคะ subscribe ติดตามนะคะ ก็ไปแล้ว อย่าลืมคอมเมนต์กันนะใต้คลิป เฮ้ ไปแล้วค่ะ โย มันเป็นแบบเด้งๆดึงๆฟูๆนะ เด้งๆดึงๆฟูๆมากๆเลย บ๊ายบายค่ะ